ในฟิวกันกับฝนตกนะจ๊ะ เก็บแล้วนะครับวันนี้ลิเกเลิกเร็วมา 5 ทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวต้องเดินทางต่อไปบ้านโป่งเลยนะครับ ว่ายังไงเนาะ โอเคเดี๋ยวก็รอส่งน้องก่อนรอส่งน้องก่อนเดี๋ยวน้องจะถอยรถมารับเอาของเข้าตรงนี้ แล้วก็ ยกของขึ้นรถเอ้ยรถน้องจอดอยู่ข้างหลังนะครับทุกที ก็จะเดินทางต่อเลยนะครับเดี๋ยวพี่ยกก็เดินทางต่อประมาณนี้นะครับ มาแล้วส่งรูปไปให้แล้ว พิมพ์ไปในดูแชทอะพิมพ์ชื่อตามนั้นเลย นี่ครับทุกคน นางกงล้านวิวเมื่อวานทะลุล้านวิวนะ <laughs> ทะลุตอนเช้า
มันไม่ได้ไว้ไหนตรงขาแม่ก็ได้
มาแล้ว บนลิเกมันฝนตกไงบ้างพ่อ
โอ้โห สุดยอดมากเลย โดนฝนมา3 คืน4 คืนแล้วลูกเอ้ยถ้าไงฝากพรุ่งนี้นะที่วัดท่าผา
ครับใกล้บ้านเลยพ่อ
ใกล้บ้านพรุ่งนี้มาชมกันนะ
แล้วก็จบลิเกก็มีซ้อมนะพ่อเนาะซ้อมกลุ่มปิด
ใช่ซ้อมกลุ่มปิด
ไอพ่อฝากกลุ่มปิดหน่อยแล้ว
วันที่8ก็ฝากกลุ่มปิดของทุกคนเลยครับวันที่3ที่4นะครับก็จะหมดเขตก็ประมาณวันที่29เดือนนี้นะครับแล้วก็จะไม่รับแล้วเพราะให้แอดมินได้พักผ่อน
วันนี้ ครับผม
ได้เตรียมงานไว้ครูนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านใหม่หนึ่งทุกคนนะครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีคร
ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผมั
บ
แรกไปก่อนแล้วไปก่อนเลย ลุงนุมาแล้วนะ เดี๋ยวพี่โยส่งน้องแล้วพี่โยขึ้นรถแล้วพี่โยก็จะไปแล้วนะครับเพราะว่าต้องเดินทางไกลไปบ้านโป่งฝนตกด้วยแล้วพี่โยก็จะ ไป take care ปั่นใจกับพี่กบด้วยนะครับ ประมาณนี้ ครับ ก็มาจอดรอนะตรงนี้ นี่รถทีมงานนะครับ ส่วนน้องนุ่นก็กำลังขยับออกมาอยู่นะ เพราะของมันเยอะนะครับขยับก่อน นะครับน้องนุ่นก็มาแล้วนะครับพี่โยขอพากย์เสียงใส่นะเนื่องจากฝนตกนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับ มาแล้วจ้าขับตามกันมากับน้องนุเลยนะครับรถน้องนุ วนออกมาก่อนนะครับแต่ว่าน้องนุยังคุยกับ FC ไม่จบนะหลบอยู่ในเต็นท์เพราะว่า ฝนตกนะครับน้องนุ่นมาแล้วเบรกอะไรเอ่ย ปื๊ด อ๋อมี FC มารอนะครับมารอส่งนะเนื่องจากวันนี้น้องไม่ลงมาคุยกับทีมงานนะครับก็ FC ก็มารอ ดักส่งกันแป๊บหนึ่งนะครับระหว่างน้อง จะออกเดินทางกลับนะครับมาทักทายกันแป๊บหนึ่งนะครับ เอาของมาส่งแล้วก็ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับน้องก็บางท่านก็อาจจะไม่ค่อยได้มาหน้างานบ่อยก็มาขอถ่ายรูป แล้วก็ส่งพี่นุ่นเดินทางกลับนะครับใช้เวลาไม่นานตรงนี้นะฮะ ล่ำลากันนะครับพี่โยก็ส่งน้องนุ่นเสร็จก็ หลังจากตรงนี้ก็กลับเลยนะครับไม่ใช่กลับเลยสิ <laughs> กลับมาบ้านโป่งนะจ๊ะมาเตรียมงานที่บ้านโป่งนะครับถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเย็นนี้นะครับ วันที่ 7 นี้นะครับที่วัดท่าผานะครับ
นี่แหละมาดูลิเกมันมีแต่ความลำบากไงก็เลยไปแปลงกำแพง
หลังจากทักทายกับ FC สักครู่หนึ่งนะครับ ก็ทำการล่ำลาเพื่อส่งน้องเดินทางกลับเลยนะครับ พี่โยก็แยกกับน้องตรงนี้นะครับ เพื่อจะเดินทางต่อไปที่ บ้านโป่งนะครับ เพื่อเตรียมตัว ถ่ายคลิปไลฟ์สดเย็นนี้ที่วัดท่าผานะครับ แล้วก็ต้องรีบกลับไปตัดคลิปล้อหมุนคลิปนี้นะครับ ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี่ฮะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับบ๊ายบาย
บาย ก็ไปนู่นนะน้องนุ๊กไปนู่นแล้วนะไปบายพี่โอไปแล้วจ้าสวัสดีครับน้องนุ๊กขึ้นรถไปแล้วนะโอเคสวัสดีครับฝนตกไปจ้าไปแล้ว